คนที่บอกแผนนะ
จบเจ้าไม่เล่าหรือเนาะ
นี่คืออินทนู
เออ
ข้างในมีอุปกรณ์สำหรับผู้ตรวจสอบและกระสุนส่งสัญญาณรับเอาไป
อาจารย์โจทำมาได้ยังไง
ทำไมไม่อยากเห็นข้าเหรอ ที่ฝ่ายนอกข้าเป็นอาจารย์ประจำชั้นห้องหนึ่ง ในฝ่ายในข้าคือหัวหน้าหน่วยตรวจสอบของสื่อไหลเคอร์เอาละ
อ๋อในฝ่ายไหน
เราเตรียมออกเดินทาง
หลายคนมีพลังต่ำอาจทำให้เราช้าลงข้าจะไปกับพวกอุ๋ยเฮา ตาเยาเหิงพาหวังตงไปหลิงลู่เฉินไปกับเซียวเซียว
ตลก
ข้ายืมไอ้นี่มาจากกองทัพใช้บินไปได้ เมื่อใส่พลังวิญญาณเข้าไป
ยืมเหรอยืมหรือขโมยเอาดี
มันจะทะยานขึ้น พอขึ้นสู่อากาศปีกจะกางออกจากนั้นเปลี่ยนแรงขับด้านล่างเป็นแรงขับแบบขนานเราก็จะบินบนอากาศได้อย่างรวดเร็ว
ฮะ ยืมอาวุธวิญญาณบินถลาได้มากขนาดนี้สมแล้วที่เป็นบุตรของจอมพลแห่งซิงหลัว
ๆคิดถึงไอ้นี้เลยอ่ะที่ทำไส้กรอกบินอ่ะ
หวีห้าว ลองใช้ดู
เออ
เป็นอาวุธวิญญาณที่ล้ำหน้ามาก
แต่ถ้าเขาเอาอะไรออก
ไม่นึกว่าเทคโนโลยีอาวุธของซิงหลัว
เพจกูก็ตกได้ปะแต่ก่อนนะมึง
จะพัฒนาถึงขั้นนี้แล้ว
เดี๋ยวกูรู้
แต่ข้าชินกับการใช้อาวุธบินถลาอันนี้
นี
อืม่ อ๋อ
โคตรเท่
เขาเป็นสาขาอาวุธวิญญาณ
โอ้โหเท่
ไปไอรอนแมน
ว้าว
ควบคุมพลังทั้งสองให้สมดุล
เฮ้ย
ลองใหม่สิ
ข้าทำได้แล้ว
แล้วอาจารย์โจอะ
งั้นก็ไปกันเถอะ
อ๋อใช่
ไปได้
อ๋ออาจารย์โจใช้
ไปกันเถอะ
ข้าช่วยเหลือผู้คนบริสุทธิ์มากมายปลอม
โอ้โห แวบ มักพบวิญญาจารย์ปีศาจแถวเขตติดต่อของอาณาจักร
อีปลอมหยุด
เพราะงั้นสื่อไหลเคอร์สามารถสังหารได้ทันทีโดยไม่ต้องรออนุมัติ
ว้าวสังหารได้ทันทีโดยไม่ต้องรออนุมัติ
เป้าหมายคือทูตแห่งเทพมรณะมันโผล่มาแถวหมิงโต้รอยต่อซิงหลัวกับสุริยันจันทรา
จักรวรรดิสุริยันจันทราเทือกเขาหมิงโต้จักรวรรดิซิงหลัว
ทูตแห่งเทพมรณะเหรอ
นั่นแหละชื่อของมัน เรากลุ่มโจรล้วนแต่เป็นลูกสมุนของมันฆ่าพ่อค้าและนักท่องเที่ยวไปไม่น้อยแล้ว
เฮ้ย
ภารกิจก็คือทำลายพวกศัตรูให้ราบคาบวิญญาจารย์คืออะไรเหรอ เป็นวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธชั่วร้ายสุดๆวิญญาณยุทธที่ชั่วร้ายก็มีเหรอ
กิงคอง
วิญญาณยุทธไม่ได้แบ่งดีชั่ว
แต่คนต่างหาก
แต่ว่า
อืม
ถ้าวิญญาณยุทธนั้นต้องการการฝึกฝนที่พิเศษ
อุ้ยสวยอ่ะ
วิญญาณยุทธนั้นก็ต้องเป็นวิญญาณยุทธที่ชั่วร้ายแน่
อืม
600 ปีก่อน วิญญาจารย์ปีศาจราชธินานามทารกโลหิต ใช้วิธีการฝึกที่ชั่วร้าย
ทารกโลหิต
จนทารกโลหิตพรหมยุทธ์บรรลุ กลายเป็นราชธินานามใน 20 ปี หัวหน้าหน่วยตรวจสอบในเวลานั้นตามหาอยู่ถึง 5 ปีจึงกำจัดเข้าไปได้ แต่ก่อนหน้านั้น เขาฆ่าสมาชิกของหน่วยตรวจสอบไปกว่า10 คนแล้ว
อืม
แล้วทูตแห่งเทพมรณะที่ต้องสู้ด้วยครั้งนี้ล่ะ
แต่กูไม่เข้าใจทำไมต้องให้นักเรียนเป็นคนทำ
กลัวแล้วเหรอ ใครกลัวล่ะ
เรื่องแบบนี้เข้าใจปะคือควรจะให้แบบสมมติว่าเป็นฝ่ายในแล้วเรียนจบไปแล้วค่อยทำไหมน่าจะดีกว่าปะ
จอมพลแห่งซิงหลัว ประจำการที่เทือกเขาหมิงโต้เขาต้องช่วยเหลือเราแน่นอน
ถ้าเขาไม่ได้มีโจทย์
จอมพลแห่งซิงหลัวเหรอ
ยาก
อืม
ใช่ในยุคพยัคฆ์ขาวหรือเปล่า
วีห้าตอนนี้เราเป็นพี่น้องในหน่วยแล้ว
ๆไม่เอา
ถ้าอยากให้ช่วยก็บอกได้เลยนะที่หัวปินติดค้างเจ้าข้าจะชดใช้แทน
เฮ้ย <laughs> ฟังแล้วหงุดหงิดอ่ะขอร้องได้ปะ อีพวกปลอมๆเนี่ยเดี๋ยวก่อนกูเหนื่อย
ดึงเป็นพวกอะแต่กูอยู่10สำนักถังแล้วค่ะ
ไม่แต่เขาบอกว่าถ้ามีโอกาสเขาเอาคืนให้ได้แน่นอนแต่ว่าดึงเป็นพวกดีกว่าหรือว่ามันก็มีโอกาสเอาคืนมันคือมันมีสองทางมันไม่ได้แบบว่าดูความจริงใจอะ
อุ้ย
ดูเด็ก
สภาพผู้อาวุโส ข้างหน้าคือค่ายทหาร
ไม่แต่อาจารย์นั้นก็ไอสังหารก็อยู่ไง
แต่ห้าวมีพลังสูงส่ง
มันก็ยังไงนี่ไง
ถึงขั้นพรหมยุทธ์ คงดูออกง่ายๆว่าเจ้าปลอมตัว
ฐานะของเขาสูงส่งเพื่อให้เกียรติแก่เขาข้าเปิดหน้าจริงพาเด็กเข้าไปดีกว่า
ฮะ
ผู้อาวุโสท่าน
ข้าแก่แล้วไม่สนใจที่จะไปตีสนิทกับขุนนางระดับสูงหรอก ปลอมตัวเหรอ
อะไรเนี่ย
ใบหน้าจริงเหรอ
คืออะไรอ่ะ ไปหน้าจริงของอาจารย์โจคืออะไร เกินเพื่อ
อุ้ยสวยอ่ะ
แล้วอาจารย์โจจะ ปลอมเป็นคนแก่ทำไมอ่ะ
โอ้ แม่เจ้า เหาะผ่านเกาหลีมาเหรอคะ
อื้อหือ
เกลียดคนภาค
คือเกลียดคนภาค
ไปเถอะ
โอ้
ดูแบบเปลี่ยนเป็นบุคลิกอีกคนหนึ่งเลยอ่ะ
ที่แท้อาจารย์โจสวยมากเลยครับ
คนอื่นแต่งเป็นสาวๆสวยๆทำไมอาจารย์โจถึงแต่งซะแก่แถม
เกลียดอ่ะ
เออ
ยัง
น่ากลัวด้วย
พวกเจ้าคิดว่าข้าทั้งแก่ทั้งขี้เหร่สินะ
ปากเสีย โอ๊ย ไม่ได้พูดจริงๆ
แต่แก่แต่สวย
หน้าจริงข้าไม่มีพลังหน้าเกรงขามไม่สอดคล้องกับการสอนที่เข้มงวดเพราะงั้นจึงใช้วิญญาณยุทธกลมกลืนรอบด้านปลอมตัวเป็นยายแก่ที่เข้มงวด
ก็จริง
อย่างนี้นี่เอง
แบบคนสวยใครจะไป เชื่อ
ใครกันกล้าบุกรุกค่ายทหาร
มึงสองคนนั้นหน้าเหมือนกัน
น้อยเหรอทำความเคารพ
ดอกชุด
มึงไม่กลัวคนแบบว่าใช้วิญญาณยุทธปลอมแปลงเป็นนายน้อยเหรอ
เออกูเหมือนกัน อะไรมันจะขนาดนั้นแล้วพ่ออยู่เนี้ย
กองทัพของซิงหลัวประกอบด้วยกลุ่มกองทัพตะวันตกและกลุ่มกองทัพเหนือ
แล้วกูต้องมานั่งจำ
ขณะนี้ที่เรามาถึงค่ายของกลุ่มกองทัพตะวันตก
ตะวันตก
เพื่อป้องกันสุริยันจันทรากองกำลังที่นี่มีถึง500,000 นายเป็นกองทัพที่เก่งที่สุดของซิงหลัว
ยิง
โอ้ เป็นค่ายทหารที่ใหญ่มาก
มีราชสีห์เลือดเหล็กเช่นนี้ต้องรบชนะทุกครั้งแน่
ต้องมีสักวันที่จะแสดงความรักชาติสร้างผลงานได้
เฮ้ยเขา
ตัวนี้ยังอยู่อีกเหรอคะ ตัวนี้ยังไม่ไปตั้งแต่ซีซั่น1เหรอคะ
นายน้อยกับคนของสื่อไลเคอร์มาครับ
นี่พ่อเขาปะ
น่าจะใช่
เอ้าพระเอกก็
ว่าเขาจะจำเหตุได้ปะ
ไม่ได้ ไม่รู้ แต่หน้าเขาดูออกไม่คุณนึกว่าพี่ชายคนนี้
ท่านพ่อ
อุ้ยดูดิทุกคนทำความเคารพแล้วดู
ยกเว้นพระเอก
ท่านพ่อ
ฆ่าแม่กู
เขานี่แหละ ที่ทำลายชีวิตท่านแม่ แต่ท่านแม่กลับไม่เคยลืมเขา
แล้วถ้าเขาไม่รู้ความจริง
น้องชายน้อยคนนี้ เราเคยเจอกันไหม
ไม่เคยมั้งคะ
ไม่เคย
ไม่มี
ท่านพ่อ นี่อาจารย์โจอีกับเพื่อนๆที่โรงเรียนครับ
เขารู้ว่าท่านดยุ เป็นอะไรหรือเปล่า
ยินดีต้อนรับอาจารย์โจนักเรียนระดับสูงสื่อไหลเคอร์ทุกคน
ท่านดยุไม่ต้องเกรงใจ ขอแค่ท่านให้ลูกน้องบอกเบาะแสของทูตแห่งเทพมรณะให้ก็พอ ท่านมีงานมากมายเราไม่กล้ารบกวน
เช่นนั้นก็ให้องครักษ์ต้อนรับพวกท่านก็แล้วกัน
จบแดน
ทูตแห่งเทพมรณะนี้ลงมือโหดเหี้ยมทำผู้คนหวาดกลัว
ทำไมท่านไม่ทำ
ต้องรบกวนทุกท่านแทนสวรรค์หากอยากร่วมมือกัน หากอยากเข้าร่วมกองทัพประตูกลุ่มกองทัพตะวันตกแห่งซิงหลัวเปิดต้อนรับทุกท่านเสมอที่นี่อาจจะไม่สะดวกสบายเท่าไหร่ นี่เป็นทางเลือกที่ดีแก่บุรุษผู้อยากสร้างผลงาน
เกลียดบันไดอะ
ท่านดยุคะ แล้วสตรีจะสร้างผลงานด้วยได้ไหม
ย่อมได้อยู่แล้วยิ่งเป็นสาวน้อยพลังสูงส่งเช่นนี้หากเข้าร่วมกับกลุ่มกองทัพตะวันตกคงเป็นเกียรติกับกองทัพเมื่อกี้นี้ข้าพูดผิดไปขอโทษจริงๆ
ท่านดยุ งั้นเราไม่รบกวนท่านแล้ว
หวังว่าจะมีโอกาสได้พบทุกท่านอีก
เปิดแผนที่ เอากูเลยเดินตกใจนึกว่าทิ่ม
น่าจะพาไปหาเบาะแสอะไรปะ แบบตำแหน่งมันเคยอยู่ตรงนี้ตำนานมันเคยอยู่ตรงนั้น
กูว่านะมันต้องพลิกล็อกด้วยกัน
โอ้โหตอบรับไม่ดีมึงดูอาหาร
ไม่ใช่
ส่งหน่วยสอดแนมไปสืบข่าวแล้ว
หอมแล้วหิว
อีกเดี๋ยวก็คงกลับ ท่านดายุสั่งเตรียมมื้อค่ำเอาไว้ให้แล้วเชิญตามสบาย
ไม่แล้วกูแค่รู้สึกว่า แผนการทั้งหมดที่แม่เมียน้อยของที่ลูกมันเกิดที่เป็น ชื่ออะไรนะพี่ชื่อพระเอกอะ
โออีฮาว
โออีฮาวอะ น่าจะเกิดจากเมียเขามากกว่า พ่อเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะเดาหักมุม
กลุ่มโจรของทูตแห่งเทพมรณะร้ายกาจล้วนเล่ห์เหลี่ยมมากมาย ท่านพ่อส่งคนไปกำจัดหลายครั้งได้รับความเสียหายแล้วก็ยังไร้ผล
กูกำลังคิด
แถมแหล่งกบดานของพวกโจรอยู่รอยต่อชายแดนเป็นเรื่องอ่อนไหว ทุกครั้งที่กองทัพส่งทหารไปต้องคำนึงถึงสงครามที่อาจเกิดขึ้นด้วย น่าปวดหัวนะ
หน่วยตรวจสอบแห่งสื่อไหลเคอร์ไม่ขึ้นตรงต่อจักรวรรดิ
เทียบกับกลุ่มกองทัพแล้วเหมาะไปจัดการเรื่องนี้มากกว่า
อืมก็จริง
อาจารย์โจพูดถูก
การเมือง
ทุกท่านทหารสืบข่าวมาแล้ว
อุ้ย
ทุกท่าน กลุ่มโจรของทูตเทพมรณะมีคนหนุ่มประมาณ300คน มีวิญญาจารย์ราว1 ใน 10หัวหน้ากลุ่ม เป็นระดับราชาวิญญาณขึ้นไป
ราชา
ที่เหลือไม่ทราบว่าเก่งแค่ไหน
ราชาห้า
ที่กบดานหลักของกลุ่มโจรอยู่กลางแนวเทือกเขาหมิงโต้ และจะลงเขาไปปล้นเมื่อเป้าหมายแน่นอนเท่านั้น ข้อมูลที่ข้าได้มา มีเพียงเท่านี้
มึงรู้ป่าวว่าช็อต
กลุ่มโจรลงมืออย่าง
ช็อตอะไรพวกเนี้ย
ทหารสอดแนมที่เราส่งไปรอดกลับมาได้แค่คนเดียว นี่เป็นแผนที่ระบุตำแหน่งไว้คร่าวๆโจร เรื่องกำจัดโจรกลุ่มนี้ คงต้องพึ่งพวกท่าน
เป็นช็อตเดียวที่
ไม่มีเวลาแล้วไปเถอะ
ยังไม่ทันเด
ไม่รอผู้อาวุโสเหรอ
ผู้อาวุโสเสวียนมีแผนแล้ว
หมายถึงไม่ต้องรอหรอกเขาไปกับพวกมึงอยู่แล้ว
อ๋อ
กลุ่มโจร
ไม่กูจะบอกว่าตอนที่แบบให้ถังซานไปฆ่ารอบแรกอะไรที่ไปฆ่าคนที่อยู่ในที่ปิดปากแล้วอะไรนั่นน่ะเขาก็สอนเพื่อว่าไอ้นี่ก็เป็นแนวมันเป็นแนวนั้น
ประมาณนั้น
ว่าในสงครามเนี่ยก็จะมีคนตาย
ลงมือ
ต้นวันหลานคืออะไร
แต่อันเนี้ยดูไม่มีคนกลัว
ก็ดีนะไม่มีคนกลัวมันกลัวก็ รวมตัว หมายถึงในอ๋อ
อะไรอ่ะ
ทำไมกลางลำต้นถึงหายไปล่ะ
หัวใจของต้นวันหลานช่วยเพิ่มการต้านพลังวิญญาณหนาวเหน็บให้วิญญาจารย์ประเภทหนาวเหน็บได้ แถมเพิ่มความเร็วในการฝึกฝน
พวกโจรเจาะเอาหัวใจมันไปเหรอ
ต้นวันหลานเป็นต้นไม้ที่หายากแต่ว่าพื้นที่ของป่าวันหลานกว้างใหญ่มาก เราอาจอยู่ไม่ไกลพวกมัน กระต่ายไม่กินหญ้าข้างโพรงแล้วทำไมโจรถึงเจาะต้นไม้ข้างรัง อาจารย์โจ ท่านคาดการผิดไปหรือเปล่าคะ
ต้นวุนหลานเป็นต้นไม้ชนิดหายาก เพราะมีเงื่อนไขเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่จุกจิก สำหรับพวกโจรที่นี่มีของล้ำค่าที่หายากมากมาย ถ้าเป็นพวกเจ้า จะตัดใจทิ้งที่ดีๆไปเหรอ
งั้นเราจะทำยังไง นั่งเฝ้าป่ารอเหยื่อมาเหรอ
ไม่ เราต้องรุกโจมตีก่อน ตอนที่พวกโจรพักอยู่ในป่าต้องทิ้งเบาะแสไว้แน่นอน วีเฮาอยู่ด้านหลังข้า คราวนี้เจ้าจะได้แสงพลังตรวจจับอย่างเต็มที่
ครับ
เตรียมจัดรูปขบวนอาจารย์โจหวีเฮาต้าเยาเหิงเฉินจือเฟิงและข้าอยู่ข้างหน้าห่างกัน10 เมตร คนที่เหลืออยู่ตรงกลางอารักขาสายควบคุมกับสายช่วยเหลือ ไปเฟยสุยซันสือพวกเจ้าอยู่ด้านหลัง
ด้านหลังมัน
วิอะไรอ่ะ
โอเคไหมวะนะ
มีหนึ่งต้นที่ถูกทำลาย ร่องรอยของต้นนี้ใหม่ที่สุด วีเฮา ตรวจจับค้นหาอย่างละเอียดสิ
ครับ
แล้วทำไมตรวจจับแล้วยังไม่เจอวะ
ตรวจจับ
กำลังคิดอยู่เหมือนกันเนี่ย มึงยังไม่เจอก็งงแล้ว
อย่างละเอียด
มันเป็นคนไม่หรอ มัน
ไม่รู้
ข้างหน้ามีรอยเท้าจำนวนมาก เห็นชัดว่ามีคนเดินผ่านบ่อยๆพวกโจรคงอยู่แถวนี้
อ้าวแต่ทำไมโจรไม่ให้อาจารย์ทำวะ
ทุกคนเตรียมตัวให้ดี ไปลุยด้วยกัน
อาจารย์โจเก่งมาก
ปกติเรียนเรื่องทั่วไป ถ้าชอบเรื่องพวกนี้ถึงเวลาแล้วข้าจะสอนให้นะ ไป นี่เอ้า ระยะตรวจจับตอนนี้ได้ไกลแค่ไหน
ถ้าตรวจจับฝั่งเดียวได้245 เมตรแต่ได้ไม่นานนัก เพราะเสียพลังจิตและพลังวิญญาณมาก
งั้นตรวจจับข้างหน้าที่ตำแหน่ง 11-3 นาฬิกา ดูว่าจะเจออะไรบ้างไหม
ครับ ทางด้านซ้าย มีรอยเท้าลงไปตามเนินเขาฝั่งซ้าย
ถ้าข้าเดาไม่ผิด คงเป็นถ้ำกบดานของพวกมัน เดี๋ยวตอนจะลงมือค่อยดูว่าเป็นพวกทูตแห่งเทพมรณะหรือเปล่า กลุ่มสำรองอยู่กับข้าเป็นกำลังเสริม
ครับ
เสี่ยวเถาคะเจ้าโจมตีหลักนะ
ไม่มีปัญหาให้เราจัดการเอง
เปลี่ยนชุดเถอะ
เปลี่ยนชุดคือแค่เปลี่ยนใส่หน้ากาก
กูตกใจนึกว่ามีอะไรเกาะ
นึกว่าจะใส่แบบสีเขียวเหมือนแบบ เหมือนภาคหนึ่ง จำเสื้อสีเขียวได้ไหมติดสปอนเซอร์อะ
กลุ่มสำรองรักษาระยะห่างไว้ ไปได้ เริ่มต่อสู้กันนะ
กูอยาก
อาจารย์น่าจะเชื่อมั่นในแบบ ในรุ่นหนึ่งมาก
เข้าไปแล้ว แบ่งปันพลังจิตตรวจจับทุกทิศ ทุกคนระวังด้วย
น่าจะเคยมีประสบการณ์การต่อสู้มาก่อนเขาก็เลยแบบให้เข้าก่อนเลย
คิดเหมือนกัน
แต่กูแค่รู้สึกว่าด้วยความเป็นนักเรียนอะอาจารย์ควรเข้าไปด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือเป็นห่วงรุ่นสำรองก็เป็นห่วงแหละแต่ว่าแบบ
มันมีคนตายเหรอ
ไม่รู้อะคือกูรู้สึกแค่ว่าแบบ
พลังจิตตรวจจับ
ภารกิจมันดูแบบว่า
โหด
มันดูเข้มข้นไปอะสำหรับความเป็นนักเรียนอะ ว้าย
อ่ะมีคนกลัวตามที่มึงอยากเห็นนะ
ทุกคนเงียบๆไว้
ไม่มันก็คือสอนเรื่องความตายแหละมั้งว่าแบบ ยังไงก็ตึกตึกตึกอะไรอย่างเงี้ยในรุ่นเนี้ยในรุ่นที่ใหม่เข้ามา ในสงคราม
เนี่ยแล้วมึงคิดดูแล้วโรงเรียนอื่นอ่ะจะชนะสื่อไหลเคอร์ได้ยังไงวะ